ค่ะช่วงนี้จะชวนไปส่องงาน Big Motor Sale 2022 งานนี้น่าสนใจอย่างไร เราจะชวนคุยกับคุณวิภาวีสิทธิโยธาคาร รองประธานบริหารทั่วไปบริษัทยานยนต์สแควร์กรุ๊ปซึ่งเป็นผู้จัดงาน Big Motor Sale 2022 ตอนนี้ท่านอยู่กับเราในรายการและไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงนาถ
สวัสดีค่ะ คุณวิภาวีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับ
เมื่อกี้ฉันดูแล้วแบบรู้สึกว่าโอ้โห คุณลุงนาถเป๊ะมากเรื่องรายละเอียดต่างๆ สงสัยอาจจะเดินแอบเดินมาดูแล้วแน่เลย
ใช่ค่ะ ก็พยายามที่จะ โปรโมทเรื่องราวดีๆ ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะเพราะว่ามีโปรโมชั่นในครั้งนี้ก็เลยดี
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยเพราะว่า
ค่ะ
สำคัญมากๆค่ะ
ค่ะ
คือเจตนาแรกๆอะนะคะที่คุณจรวยขันมณีท่านประธานเราเนี่ยท่านคิดอยากจะจัด งานนี้ขึ้นมาเนี่ยในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยใครๆก็ทราบว่ามันเป็นช่วงที่เมื่อก่อนที่แบบคือตลาดค่อนข้างจะเงียบ นะคะ
ค่ะ
ท่านก็เลยแบบคิดว่าเอ๊ะแบบ
ค่ะ
จริงๆแล้วที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้จำหน่ายหรือผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็น สินค้าที่เป็นยานยนต์หรือว่าเป็นสินค้าบริการต่างๆเนี่ยคือเปิดธุรกิจมาแล้วเนี่ยยังไงก็ตามมันต้องทำต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเดือนอะไรหรือช่วงเวลาไหนถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
เราก็เลยอยากเอ้าตรงนี้มันเป็นช่องว่างอยู่ดังนั้นแบบคิดว่า มันก็น่าจะดีที่จะจัดที่ซื้อที่ขายให้ ผู้ดำเนินธุรกิจกับ ผู้ที่เป็นผู้บริโภคให้มาเจอกัน ในที่ใดสักที่หนึ่งเนี่ยที่มัน สามารถจะมาดูได้ครบมาทีเดียวแล้วแบบมาอยากได้รถจบในวันเดียวอย่างที่คุณแอดว่าเมื่อกี้นี้เพราะมันเป็นสโลแกนของงานเรา
ค่ะ
นะคะ
ซึ่งไบเทคก็กว้างใหญ่ไพศาลมากที่จอดรถก็สะดวกแล้วก็มีรถ BTS ไฟฟ้ารถไฟฟ้าไปถึงเลยด้วยนะคะก็สะดวก
ใช่เมื่อครั้งแรกๆที่เราจัดเนี่ยตอนนั้นยังไม่มี BTS แต่ว่าตอนนี้แบบโอ้โหมีผู้มาชมงานก็ ชื่นชมกันพอสมควรเพราะว่าสะดวกมากไปจอดรถที่ไหนก็ได้แล้วท่านก็นั่ง BTS มาลงสถานีบางนาแล้วก็เดินเข้ามาเลย ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่ง
อืม ค่ะใช่ค่ะก็ไม่ต้องขับรถก็ได้นะนั่งรถยนต์นั่งรถไฟฟ้าไปก็สะดวกเลยเดินเดินเข้าได้เลยนะคะเข้างานได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้ทางคุณวิภาวีช่วยพูดถึงเรื่องว่าตอนนี้มีค่ารถมอเตอร์ไซค์มีมากี่ค่ายมีแบรนด์ไหนบ้างค่ะ
ใช่ ปกติแล้วนะคะผู้ประกอบการก็คือที่เข้ามาร่วมงานนี้ก็คือแบรนด์ที่ ที่เป็น mass product แล้วก็มีทั้งที่เป็น premium car ซึ่งเป็น niche car นะคะซึ่งก็มีแบบ
อืม
ให้เลือกมากมายหลากหลาย อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่พูดถึงเรื่องแคมเปญพิเศษต่างๆเนี่ยแม้ว่าในปัจจุบันเนี้ยเราจะบอกอ่ะในงานก็มีนอกงานก็มีนี่เพราะว่า ทุกแบรนด์จะต้องทำแคมเปญเหมือนกันหมดทั่วประเทศเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเข้ามาในงานนะคะก็จะได้ชมแบบทีเดียวแบบ เยอะแยะหลากหลายคือสามารถจะแบบอาจจะทำให้เอ้ย คันนี้ที่เราคิดว่ามันโดนอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะไปเจอคันที่โดนกว่า
อืมค่ะค่ะ
หรือว่า ทางฝ่ายขายเขาก็จะแบบ พยายามให้แคมเปญที่ลูกค้าเนี่ยพอใจนะคะอย่างที่บอกโอ้เดี๋ยวนี้แบบขับฟรี กี่เดือนก็ว่าไปแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มผ่อนนะหรือว่ามีบัตรเติมน้ำมันเป็นหมื่นนะคะเป็นหลักหมื่นพอพูดถึงค่าน้ำมันในหลักหมื่นแล้วเราก็เอ้ยอันนี้แบบก็คือหมายความว่าเราจะสามารถแบบ
อืม ค่ะ อ่าฮะ
ใช้แคมเปญนี้ให้เป็นประโยชน์ได้หรือว่าเป็นดอกเบี้ย 0% หรือดอกเบี้ยแบบราคาถูกมาก
อืม
หรือว่าจะเป็นฟรีประกันภัยอย่างที่นิยมกันอันนี้มันก็ช่วยประหยัดเงินได้ นะคะมันเป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ย พร้อมที่จะเลือกพร้อมที่จะดูแล้วก็พร้อมที่จะรับฟังว่าไอ้แคมเปญต่างๆนานาเนี่ยที่ทางผู้ขายผู้ให้บริการจะให้เนี่ยมันเป็นประโยชน์กับเขาไหมซื้อแล้วมีความสุขไหมถ้าซื้อแล้วมีความสุขแล้วก็อันนี้เนี่ยเหมาะสมกับการใช้งานของแต่ละท่านก็ถือว่า
อืม อืม ค่ะ
ได้คุ้ม
อืม
ได้เลือก
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็ไปงานเดียวนะก็สามารถที่จะไปเลือกเปรียบเทียบอะไรต่างๆได้ไม่ว่าจะ
ใช่
เป็นรถแบรนด์ไหนต่างๆนี่ก็เรียกว่ามากันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวนะสำหรับงาน Big Motor Sale ในปีนี้ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่แบบคือเขาก็ต้องทำยอดครึ่งปีหลังด้วยอะไรด้วยนะค่ายรถนะเขาก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
<laughs> ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะทำธุรกิจเนี่ยคุณจะหยุดขายว่าเอ้ยเดือนนี้แบบไม่สะดวกก็ไม่เอาแล้วปิดร้านดีกว่าปิดโรงงานดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่
ออกไม่ได้ ค่ะ
ใช่ดังนั้นเนี่ยเราต้องอาศัยช่วงเวลาว่าในช่วงนี้นะมันเป็นช่วงที่อาจจะตลาดอาจจะดูเหมือนแบบซบเซาหน่อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากมันมีปัจจัยลบมาค่อนข้างรบกวนของเราเหมือนกัน
ค่ะ อืม
2-3 ปีที่ผ่านมานะคะแต่ว่าสิ่งที่ อย่างหนึ่งที่ผู้ประกอบธุรกิจจะต้องทำก็คือหมายความว่าต้องพยายามทำตัวเองให้อยู่ในสายตาของผู้บริโภคให้มากที่สุด นะคะดังนั้นมันจึงเกิดข้อเสนอต่างๆซึ่ง
อืม
เอาดิฉันว่าผู้บริโภคยิ้มก็แล้วกันน่ะ ใช่ไหมคะเพราะว่า
อืมค่ะ
เราจะซื้ออะไรสัก100
อืม
บาทเนี่ยแบบถ้าเกิดสมมติ มีได้กลับคืนมาประมาณ50-40 บาทหรืออะไรเงี้ยมันก็ถือว่า happy แล้วโดยเฉพาะไอ้100 บาทที่เราซื้อไปเนี่ยที่เราจ่ายไปเนี่ยมันเป็น100
อืม
บาทที่โอ้คนใช้รถคุ้มค่า ครอบครัวชอบใจ
อืม
มันเหมาะสมกับการปฏิบัติงานการใช้รถของเรา อย่างบางท่านเนี่ยไปไหนมาไหนแบบ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นครอบครัวใช่ไหมคะ
อืมอืมค่ะ
ซื้อรถเล็ก ก็ไม่ work อยู่แล้ว ก็คือต้องเป็นเราก็ต้องเลือกรถที่เราสามารถพาครอบครัวไปไหนมาไหนได้
เป็น
หรือว่าในปัจจุบันนี้
SUV นะกำลังสนใจกันขนาดนี้นะคะอ่า
อย่าง
crossover
ในครอบครัวสมัยใหม่เดี๋ยวนี้นะคะท่านที่มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในครอบครัวเนี่ยอาจจะเป็นท่านที่ไม่สะดวกไม่เคลื่อนไหวในเรื่องของการเคลื่อนไหวหรืออะไรเงี้ยเราก็จะมียานยนต์ที่เหมาะกับครอบครัวใหญ่ๆไปไหนไปกันทีไปเยอะๆนะคะแล้วก็มีให้เลือกมากมายมันไม่เหมือนสมัยก่อน
อืม
นะคะแต่ละปีเนี่ยแต่ละแบรนด์
ค่ะ
ก็จะเพิ่มตัวนี้มาเพราะมันเป็นความต้องการของตลาด
อืม
ซึ่ง
อืม
ซื้อแล้วแบบก็โอเคแบบเนี่ยไปกันได้แบบส่วนพวกหนุ่มๆสาวๆเขาก็สนใจรถ ที่มันแบบคล่องตัวหน่อยหรือรถที่แบบ
อืม
ดูแล้วมันใช่ดูแล้วมันโดนอันนี้ก็มีให้เลือกอีกเหมือนกัน นะคะก็
ค่ะค่ะ อืม
อยากเชิญชวนให้มาชมกันคือบางท่านมีหลายท่านมากบางทีแบบ5 ทุ่ม 2 ยามแล้ว ก็ยังอยากคือสนใจงานซึ่งเน้นดีใจมากเลยแบบรีบตอบเลย นะคะเราก็แบบเรารู้สึกว่าท่านต้องสนใจงานเราแน่นอนไม่งั้นจะถามมาทำไมนะคะและอย่างแบบที่บอกว่าเปิดตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ปีนี้ในปีนี้เนี่ยแม้ว่าจะมันมีผลปัจจัยลบหลายๆอย่างอย่างที่เรียนเมื่อกี้เนี้ยแต่ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็มองแล้วว่าการตลาดเนี่ยถ้าเกิดสมมติอยู่ไปทำที่มันซบเซามันก็จะยิ่งไปกันใหญ่
ค่ะ
จึงต้องใช้เวลานี้เนี่ยเปิดตัวรถใหม่อย่างโตโยต้าก็มาเปิดใช่ไหมคะนิสสันก็เปิด
อืม อืม
มาสด้าก็เปิด MG ก็เปิด ดิฉันมองไปลึกๆว่าไอ้การที่ผู้ผลิต
ถ้าฮอนด้าด้วยไหมคะฮอนด้า BRV ใช่ไหมคะเปิดตัวด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วส่วนโตโยต้าเนี่ยเขามีตัวใหม่ก็คือ
อืม
Yaris Ativ นะคะแล้วก็เขาเองเนี่ยเขาก็ฉลอง60ปีของโตโยต้าด้วยรถแบบ Limited Edition มีรถที่แบบฉลอง60ปีอะไรเงี้ยส่วนนิสสันมี
อืม
Kicks e-Power ซึ่งคนสนใจมากใน
น่าสนใจ
generation ที่ 2นี้ใช่
อืม
แล้วก็ทาง Mazda เนี่ย
อืม
CX-8 นี่คนถามกันเยอะมากนะคะทางเราเนี่ยนั่งเองรถกระบะไปใช่มันเป็นรถที่น่าสนใจมาก
โอ้รถครอบครัวนะคะ แต่นี่นั่งได้ 7-8 คนเลยไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็จะมีคือพยายาม
อืม
แจ้งข้อมูลที่ดีๆ
อืม
สำหรับคนที่จะเลือกรถแบบนี้หรือจะเลือกรถแบบนี้หรือจะเลือกรถแบบนี้มีให้ดูทุกอย่างและอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือคนสนใจเรื่องรถไฟฟ้ามากเพราะอะไรเพราะว่าน้ำมันแพงใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ใช่
เดี๋ยวฉันเอารถไฟฟ้ามาใช้เพราะว่าบางคนเนี่ยใช้รถวันหนึ่ง20
อืม
กิโลถึงไหม มันไม่ถึงเขาก็เลยมองเห็นว่า
ถ้าผลิตรถไฟฟ้า ขับได้ 200กว่าโลใช่ไหมคะตอนนี้ล่าเทคโนโลยี
รถไฟฟ้าเป็นความสะดวก ใช่ใช่ใช่ แต่ทีนี้มันมีข้อที่อยากจะเรียนแนะนำสักนิดนึงว่าการจะใช้รถไฟฟ้าเนี่ยรถไฟฟ้ามันมีหลายอย่างคือมีทั้งแบบที่เป็นรถที่ใช้ประจำวันได้แล้วก็เป็นรถแบบพรีเมียมก็คือพวกรุ่นใหญ่ราคาแพงหน่อยแล้วก็มีราคาที่มันโอเคกลางๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
300,000 400,000 500,000 หรืออย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีพวกตัวเล็กๆมุ้งมิ้งตัวปุ๊กปิ๊กแบบ
น่ารักน่ารักนะเป็นหมด
สำหรับใช้ในหมู่บ้านหรืออะไรเงี้ยอันนั้นอ่ะออกถนนไม่ได้ นะคะออกถนนไม่ได้แต่บางท่านอาจจะแบบอาจจะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวไปไหนๆไปตลาดนัดหรือไปปากซอยหรือไปอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่าขึ้นไปใช้ถนนใหญ่ได้
อืม ขับไป ตลาดไปซื้อกับข้าวได้ใช่ไหมคะอืม
ค่ะก็คือเราก็ต้องคือจะซื้อแล้วต้องศึกษาข้อมูลคือต้องสอบถามแล้วก็ต้อง
อืม
อย่าง อยากจะรู้รายละเอียดของรถคันนั้นที่เราสนใจเนี่ยให้รู้ลึกซึ้งไปเลยเพราะว่าบางทีอย่างรถไฟฟ้าเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการชาร์จหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเข้าใจตัวนี้ต้องสอบถามกันให้แน่นอนแล้วก็สามารถอีกอย่างขอฝากไว้ว่าสามารถอ่านได้ในนิตยสาร
อืม ค่ะ อืม
ของเรานะคะทั้งยานยนต์ทั้งนักเลงรถกระบะแล้วก็นักเลงมอเตอร์ไซค์
อืม มีข้อมูลนะคะที่เข้าไปอ่านได้ทั้งในเว็บไซต์ออนไลน์ใช่ไหมคะ
มีค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะแล้วก็เฉพาะงาน
อืม
Big Motor Sale เนี่ยเราก็จะมี ประชาสัมพันธ์ทุกวันเกี่ยวกับรถยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้รถแบรนด์นั้นแบรนด์นี้เนี่ยคุณต้องการรายละเอียดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้มาชมเพราะว่ามันจะมี
อืม ค่ะ เห็นไปเห็นของไปเห็นของจริงนะได้
ใช่มันเห็นของจริง
ไปจับไปนั่งลองจับพวงมาลัย
ค่ะ ได้ไปลองนั่ง
อืม
ได้ไปลองนั่งได้ไปลองขับขี่
มี ให้ทดลองขับด้วยไหมคะ
มีค่ะ
อืมอืมจริง
มีค่ะแล้วก็ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้มันใช่ไหมสำหรับเราคือบางทีแบบเรามองภายนอกเนี่ย
อืม
มันก็โอเคนะแต่พอเข้าไปนั่งแล้ว มันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่อย่าลืมว่าเราซื้อแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ทุกคนหรือไม่ใช่ทุกท่านที่สามารถจะเปลี่ยนรถได้ตามใจนะคะซื้อแล้วต้อง
โอ้โห
คือเราต้องใช้งานมัน
มันเป็นสินค้าที่ซื้อแล้วอยู่กับเรานานระยะยาว
2-3 ปีอย่างน้อย ใช่ ใช่
อ่า
ดังนั้นคุณซื้อแล้วคุณต้องคือก่อนจะซื้อเนี่ยคุณต้องตัดสินใจแล้วคุณต้องชอบมันต้องแบบรู้สึกว่ามันก็ชอบเราเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าบางทีแบบเราคิดว่าเราเหมาะกับรถคันนี้แต่รถคันนี้อาจจะไม่เหมาะกับเราเพราะว่าเรามีลูกเรามีหลานเรามีครอบครัวแต่เราจะไปซื้อรถ2ประตูมันก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
ถูกไหมคะแล้วเราต้องขนของเอาไปร้านไปทำธุรกิจนู่นนี่นี่นั่นคุณจะซื้อรถเก๋งคันเล็กๆก็ไม่ได้ก็ต้องซื้อรถที่เขาสามารถจะไปดัดแปลงเอาไปเป็นรถใช่
อืมอ่า ค่ะ ไปไป ไปดูให้มันเหมาะกับการใช้งานของเราใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ซื้อแล้วมีความสุขซื้อแล้วใช้งานได้เหมาะสมอันนั้นแหละคือจุดที่
อืม
Big Motor Sale ต้องการให้เป็นอย่างนั้น
อืมค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปชมกันด้วยตัวเองนะคะแล้วปีนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เรียนเชิญทุกท่านเลย
ดูแล้วรถยนต์ไฟฟ้านี่มันยังมาแรงอยู่ใช่ไหมคะในงาน
ก็มาแรงนะคะมีคนไปมุงอยู่ตลอดดิฉันแบบถ้าได้เดินไปดูนี่ต้องขอแหวกคนนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่หนุ่มๆสาวๆแล้วก็จะมีเหมือนกันท่านที่สูงอายุที่ยังขับรถด้วยตนเองอยู่แล้วก็ยังคิดว่าเอ้ยแบบ
อืม
มันเป็นรถที่ใช้งานง่ายมันเป็นรถที่แบบดูแลง่ายไม่ต้องมีอะไรมากแต่ว่า ในความที่ไม่มีอะไรมากเนี่ยเราต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเราจะต้องชาร์จไฟยังไงเราต้องจัดการระบบไฟฟ้าในบ้านเรายังไงอะไรอย่างนี้เพื่อความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะอืมอืมเอ๊ะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีเศรษฐกิจชะลอตัวแบบนี้กำลังซื้อก็หายไปเยอะเลยมีผลกระทบกับงาน
ค่ะ
มากน้อยแค่ไหนคะ
มันจะบอกว่าไม่มีไม่ได้แต่ว่า ความตั้งใจก็คือเราอยากให้เศรษฐกิจมันเคลื่อนไหวดังนั้นก็คือสิ่งแรกตั้งแต่เริ่มจัดงานก็คือมันก็จะมีการแบบจ้างงานมีการประชาสัมพันธ์มีการใช้เงิน
อืม
ในรูปแบบต่างๆอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานและที่เราแบบเราไม่ใช่ต้องแต่ว่าคนจะมาซื้อรถเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่มันเริ่มตั้งแต่การคิดจะจัดงานมันต้องมีการบริหารจัดการและมันต้องมีการจ้างงานต่างๆนะคะอย่างการซื้อบิลบอร์ดที่โฆษณาเนี่ยเพื่อให้คนทั่วไปรู้แล้วก็เพื่อให้คนทั่วไปมางานเนี่ยเราซื้อไป ถ้าคิดเป็นตารางเมตรมันก็ 8,000 กว่าตารางเมตรนะคะ35 ป้ายคิดว่าทุกท่านคงจะได้เห็นเพราะเราขึ้นทั่วเมือง นะคะแล้วก็ยังมีโฆษณาทาง
ค่ะ
LED มีอีก50กว่าจอ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ก่อให้เกิดการจ้างงานเหมือนกันและยังมีการซื้อขายมีการ
เออ เออ
เด็กๆให้หนูๆเขาแบบได้ พวกพนักงานรับจ้างชั่วคราวนู่นนี่นี่นั่นคนทำอาหาร
น้องพิตตี้นะพิตตี้ได้มีงานทำด้วยนะคะ
หรืออะไรนะ พ วกนี้คือรายได้ทั้งนั้น
ใช
แล้วทำให้เขามีงานทำนะคะอันนี้เราเริ่มคิดตั้งแต่ตรงนี้เลย
่ค่ะ อืม ค่ะนะคะก็เรียกว่าทำให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจด้วย
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ใช่ไหมคะเป็นการมา
พวกน้องๆเพตตี้หรือว่าพวกการแสดงหรืออะไรเงี้ยพวกนี้ก็คือแบบคือทำให้น้องเขามีงานทำให้แบบ
ค่ะ
มีรายได้เข้ามาซึ่งอันนี้ไม่ใช่เฉพาะคนที่ขายรถอย่างเดียวมันมีรายได้ในส่วนอื่นๆมีความเคลื่อนไหวในส่วนอื่นๆด้วย
นี่หลักที่สำคัญที่รัฐบาลพยายามที่จะรณรงค์ให้มี
ใช่ค่ะ
activity หรือว่ามีกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งสำหรับงานนี้เนี่ยนะคะก็ตอบโจทย์ในขณะนี้สำหรับ Big Motor Sale 2022 ตอบโจทย์ในการช่วยกันพลิกฟื้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ในช่วงนี้ด้วยนะคะก็มีคน
ค่ะ
เกี่ยวข้องเยอะมากเลยนะเป็นแบบไหนจะแบบนะคะ อย่างที่เรียนน้องพริตตี้เอ่ยพนักงานทำอีเวนต์ทั้งหลายประจำบูธอะไรทั้งหลายมากมายเลยทีเดียวทีนี้ตอนนี้เนี่ยงานเนี่ยก็ได้ว่าเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะว่ามีวันไหนถึงวันไหนแต่ว่าตอนนี้มีคำถาม จากคุณผู้ชมทาง Facebook Live ค่ะคุณวิภาวีค่ะคุณชาญชัยถามแบบนี้ค่ะบอกว่าอยากสอบถามว่าในงานนี้มีรถจักรยานยนต์
ค่ะ
Honda ADV 350 หรือ Yamaha X Max 300 ขายในราคาเงินสดหรือไม่ครับโอ้โหนี่คนรวยมาค่ะ
อันนี้ต้องรบกวนเชิญมาที่บูธแล้วนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยฝ่ายขายเนี่ยเขาก็อาจจะมีแบบ มี offer อะไรต่างๆสำหรับลูกค้าคุยกันถูกคอหรือว่า มันเป็นจุดประสงค์บางทีแบบมันจะได้อะไรเยอะมากกว่าที่แบบอยากให้มาดูอยากให้มาดูด้วยตนเอง
อืม ค่ะ แหนแต่คุณชาญชัยก็ออกมาบอกว่าแล้วมีบัตรเข้าชมงานแจกไหมเนี่ยโอ้คุณชาญชัยร้อยเอง
<laughs> เรามีแจกฟรีนะคะแจกมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเดือนมิถุนายนโทษในหนังสือของเรานะคะแล้วก็แจกไปตามผู้ประกอบการต่างๆที่จะมาร่วมงานเรานะคะเพื่อให้เผยแพร่ต่อๆไปเนี่ยคือไม่ได้คิดตั้งหน้าว่าเอ้ยจะต้องเก็บแบบ100
ค่ะ ค่ะ
บาทอย่างเดียวหรืออะไรเงี้ยเราแจกบัตรฟรีมาก บัตรฟรีเยอะมากแล้วก็ยังมี
ค่ะ
ทางเล่นเกมทางออนไลน์นะคะซึ่งสามารถจะแบบเราเข้าไปในเพจ Big Motor Sale ที่นั่นจะมีน้องๆเขาจะแบบจะช่วยกันเล่นเกมแบบรับบัตรฟรีมาได้เลยเยอะแยะเลยค่ะ
อ๋อค่ะคุณชาญชัยเรา
ยินดีแจกอยู่แล้ว
เข้าไปในเว็บไซต์ใช่ไหมคะในเว็บไซต์ของ
ค่ะ Big Motor Sale ค่ะ
Big Motor Sale ก็จะมี
ค่ะ
เกมให้เล่นนะคะคุณจันชัยโอ้โหจริงๆอ่ะดวงหน้าอาจจะนะคุณจันชัยเดี๋ยวน่าซื้อบัตรให้คุณจันชัยน่าจะดีนะคะเนี่ย100
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ในฐานะแฟนรายการ
ค่ะแต่อยากให้ไปดูอยากให้ไปเดินชมเพราะว่ามันจะ มี feeling อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไปงานที่มันงานแสดงรถยนต์เนี่ยนะคะไม่ใช่เฉพาะงานนี้หรอก มันจะสนุกกว่าการไปโชว์รูมนะนี่ฉันว่าโดยส่วนตัว
อืมอันนี้มันมี
เพราะมันจะได้เห็นอะไรแบบเยอะแยะ
แบรนด์นะคะ มีหลายแบรนด์ที่
ไอ้ที่เราคิดว่าเราโดนแล้วมันอาจจะมีโดนกว่าอย่างที่เรียนเมื่อกี้นี้
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ ต้องไปชมกันนะคะแล้วงานมี
ค่ะ
วันไหนถึงวันไหนเดินทาง
วันนี้ เป็น
คะ
วันที่4แล้วของงานโทษวันที่5นะคะแล้วก็เหลืออีก มีโอกาสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ถึงวันที่28สิงหาคมค่ะ
อืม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 
แล้วก็งาน จะปิดตอน 3 ทุ่มของทุกวันส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดเวลา 11:00 น.นะคะแต่วันธรรมดาเนี่ยเปิด 12:00 น.ขอให้ไปทำงานช่วงเช้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวเที่ยงค่อยแวบมาดูรถละกัน
อืม ค่ะนะคะแล้วก็อย่างที่เรียนนะคะว่าการเดินทางนะอาจจะแนะนำสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ จอดรถไว้ที่ทำงานแล้วนั่งรถ BTS มาก็ได้
อืม
สะดวกกว่านะคะแล้วก็เดินเข้าอาคารมาได้เลย
ลงสถานีบางนาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสถานีบางนา
อืมค่ะ เอออ๋อคุณ เอ่อคุณจุ๋มคุณวิภาวีค่ะคุณชันชัย
ค่ะ
ไลน์มาอีกรอบนึงแล้วในเอาไม่ใช่ไลน์สิคะใน Facebook ไลน์บอกว่าต้องการซื้อรถจริงๆครับ แต่ต้องการข้อมูลเพื่อตัดสินใจครับ เอ
อ๋อ
คุณชาญชัย
ก็ดีนะคะก็ดีเพราะว่า
ไปเจอวิภาวีเลยไหม
<laughs> แบบนี้อาจจะไม่ได้ตอบได้แบบ 100% อย่างที่คุณชาญชัยต้องการนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีปัญหาอะไรที่ต้องการสอบถามและเผอิญฝ่ายเทคนิคของเราพวกทางเจ้าหน้าที่กองบรรณาธิการทั้งหลายถ้าเกิดเผอิญเขาไม่ได้ไปทดสอบรถหรือเขาเผอิญเดินอยู่ในงานเจอกันเนี่ยก็จัดให้เจอกันได้
อืม อืม
นะคะเผื่อว่าจะให้ข้อมูลให้คำปรึกษาอะไรท่านได้
อืม อืมค่ะ
ถ้าเผอิญเจอกันค่ะ
เดี๋ยวอาจจะขอเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆแล้วก็เดี๋ยวจะเข้ามาเขียนแปะไว้ ในไลน์เอาขออภัยค่ะใน Facebook ของมิติข่าวก็นะคะอาจารย์ชัยค่ะค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีปัญหาหรืออะไรที่ต้องสอบถามอย่างนี้นะคะก็เชิญแอดไลน์แอดยานยนต์เลยค่ะ
อ๋อไลน์แอดยานยนต์นะคะเข้าไป add ไลน์ก็ได้ค่ะคุณชัยค่ะยังไงขอบพระคุณอาจารย์ชัยมากเลยนะคะที่มีความสนใจงานนี้แล้วก็สนใจรถยนต์บอกจะซื้อรถจริงๆด้วยนะคะเอาละค่ะชวนกันไปงานนะวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็น่าจะดีเลยทีเดียวนะเพราะว่าเป็นวันหยุดนะสำหรับงาน
ค่ะ ค่ะ
Big Motor Sale 2022 ที่ไบเทคบางนานะคะคุณจุ๋มค่ะคุณวิภาวีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะฉันยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะเราก็อยากให้อย่างน้อยๆเนี่ยถึงว่ายังไม่คิดว่ายังไม่พร้อมว่าจะซื้อมาดูไว้ก่อนก็ได้เพราะว่า
ค่ะ ดี
เห็นของจริงแล้วมันจะได้บรรยากาศมันจะได้ฟีลว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยเหมาะกับเราไหมแล้วก็จะได้ทดลองขับด้วย
ค่ะ เดี๋ยวเราก็ เชิญชวนกันไปนะคะสำหรับงานที่ ไบเทค Big Motor Sale แต่ว่าตอนนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณพิภาวีค่ะยังไงคิดว่าน่าจะครบถ้วนนะสำหรับข้อมูลตรงนี้แต่ว่าใครที่ยังฟังไม่ชัดเจนก็สามารถที่จะเข้ามาคลิกชมย้อนหลังได้ที่เพจมิติข่าว
ค่ะ
95 แล้วก็เพจลับคมธุรกิจช่วงนี้เราต้องลาไปแล้วนะคะคุณจุ๋มคุณพิภาวีค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะร่วมกัน
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวิภาวีสิทธิโยธาคารรองประธานบริหารทั่วไปบริษัทยานยนต์สแควร์กรุ๊ปจำกัดซึ่งเป็นผู้จัดงาน Big Motor Sale 2022 ที่ไบเทคบางนาไปกันได้เลยช่วงนี้หมดเวลาแล้วก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
มิติข่าว 90.5 โดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลา